ไปถึงพวกที่ทักมายืมเงินนะ ไม่ใช่คนสองคน เจ็ดแปดคน หนึ่ง กูไม่ได้ปล่อยเงินกู้ ไม่ต้องมาทักกู แล้วมึงดูสภาพบ้านกู ถ้ากูมีเงิน กูไปทำบ้านกูไม่ดีกว่าเหรอ รถสองคัน ดอกยางหมด ห้าล้อ กูยังไม่มีเงินทำเลย พวกมึง ไม่ต้องมาทักนะ กูไม่มีพ่อแม่คอยช่วย กูดันด้วยตัวของตัวเอง กูอยากได้อะไร กูก็ทำของตัวกูเอง แต่ก่อนสั่งแม่กูยังไม่ตาย มีเงินเป็นแสนให้เพื่อนยืมหมด พอแม่ตายปุ๊บ เพื่อนฝูงบอกว่าใช้หนี้แล้ว ทั้งๆที่ไม่ใช้หนี้ เงินลองเดินออกจากเราไปแล้วไม่มีวันกลับมา ฝากไว้คิด ถ้าจะยืมไปหายืมคนที่ปล่อย